นี่นะครับพี่น้อง สิบ่ให้จ่ม สิบ่ให้ปล่อยให้ด่านี่ นิสัยบ่เคยเปลี่ยน ขี้ลืม เสร็จกู นอนเล่นเกมเสย นี่คือแหวนนะครับ ครั้งที่ 2 ครับ ครั้งที่ 2 ตอนนี้เราอยู่รีสอร์ทนะครับ ล้างหน้า ถอดเฮ็ดหยังแหวน กูงึดมึงถอดแหวนเฮ็ดหยัง กันนะ ลืมอีหยัง กูถามว่าลืมอีหยัง เว้อ กูถามว่าลืมอีหยัง เฮ้อ
ลืมแหวน
อยู่ไส
อยู่ห้องน้ำ
บ่ต้องเอา จบ เซา ใส่เอง
ใส่ไหมอ่ะ มาเปลี่ยน
ใส่เงินอ่ะ มาเงินอ่ะ
บ่มี
ใส่ ปล้น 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 ปล้น
บ่มีดอก
โอ้ย ใส่ถุงมา นี่คือทิปวันนี้นะครับ แล้ว นี่คือทิปวันนี้นะครับ
น้องใส่ชุดนี้แหละ เก่งแล้ว
ชุดนี้หล่อจัง
เออ หล่อจริง ใส่สีนี้ขึ้นมากเลย
เราหล่อสู้อ้ายวะ อ้ายหล่อกว่าหลาย
ให้จะได้เอาชุดไปคืนพี่ต่อไง
บ่หล่อปลอมหยัง หล่อแท้ๆ นี่แหละ มาสักไป
พี่ต่อนะ ใส่สีนี้แหละ
สายตาอ้ายยังส่องเจ้า ในใจอ้ายก็ยังมีเจ้า เหงาเหงาคึดฮอดบ่ส่วง คึดฮอดบ่ส่วง
ให้กูถามจากใจกันแล้ว มึงหูหนวกบ่ เออ มึงเอาอย่างเงี้ยหูนี่ ถามกันนะ กูสิทับถิ่มอยู่โทรศัพท์มึง สองสามมื้อสามมื้อ หานอน เออ แปลกมึงนี่ แปลกมึงนี่
I used to be so beautiful, now look at me. My actions are unbeautiful, it's clear to see. Come on and step out of the cage, there's a new chapter, turn the page.
Nothing now, it's all gonna be good. So breathe like you know you should. Yeah, breathe till you've understood. Until you're feeling like yourself again. Feel the sunlight on your skin.
Never mind all our worries. If you do it just the way you like, maybe I could waste some time on you.